เดี๋ยววันนี้Hgonkai channel นะคะ เตรียมตัว ตอนแรกเตรียมตัวจะไปเที่ยวทะเลนะคะพอ
เตรียมตัวไว้กี่เดือน
ติดโควิดก็เลยไปไม่ได้ นี่ก็เลยต้อง
ซื้อของ
เตรียมของเที่ยวทะเลอยู่ที่บ้าน
ซื้อของเหมือนจะไปเที่ยวทะเลแต่อยู่ที่บ้าน เราต้องจัดของ
เตรียมตู้เย็น
เรามีโปรแกรมจะไปเที่ยวทะเลกี่วันนะสามวัน ใช่ป่ะ
สามวันสองคืน
เออเราก็เลยเอาเงินจะไปเที่ยวทะเลไปซื้อของมาเลยสำหรับสามวันที่อยู่ที่บ้าน
อันนี้เตรียม เตรียมของยัดตู้เย็นไว้ก่อน
แล้วก็ ของสามวันที่เราจะไปเที่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นปลาทำอะไร
นี่แล้วก็ปลาหมึกไง เราซื้อปลาหมึกมาและกำหนดการคือสามวันที่เราจะเที่ยว เราก็เลยไปซื้อของมาสำหรับสามวันมาอยู่บ้าน อันนี้ตัวเองเปิดที่เขาจะเอาปลาหมึกใส่อันนี้ที่อัดฟิตคือต้องเก็บบางส่วนนะครับสำหรับสามวันเราจะไม่ออกไปซื้ออะไรแล้ว
เดินเลาะทั่วบ้านเลยนะลูก
เนี่ยเปิดเดี๋ยวจะเอานี้จะได้ไม่เปียกไงปิ้งกี่ตัวเนี่ยพอไหมหนึ่งสอง
เดี๋ยววันนี้จะมีเมนูไหน
เดี๋ยวดูดิสามสี่ตัวพอไหมเนี่ย
พอ
ปิ้งนะ
พอปะไม่น่าพอ
อ่าพอเดียวกินวันเดียววันแรกหมดเลย
ก็หมดเลยนะ
ไปเรื่องวงแล
ห้าก็พอแล้วก็มีก็มีซาวปลาหมึกอยู่
้ว
ไม่หมดก็เก็บได้
เหรอหนูเดินไปไหนคะ
อันนั้นอันนั้นเอาเข้าฟิต
อันเนี้ย
ใช่
โอ้เร็วๆเด้
โอ้ยมันย้อยไงอ้าวสวัสดีครับยังสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนหรือยังอ่ะกล้องเปิดอยู่
เหยียบนะลูก
เอ้า
อยู่ทางนี้ดิ
อยู่ข้างหน้า
ไปสวัสดีอะไรข้างหลังนี่
ทางนี้ ทางนี้นี่
นี่มาฝั่งนี้
อันนี้อันอันนี้อีกถุงนึง
เออนี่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 หันหน้าไปนี้นี่หันหน้าไปนี้
นู้นกล้องเปิดอยู่สวัสดีครับยัง
เอา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับนู้นนะลูกอ่ะ
ไปซะละ
เป็นไรมากปะยังมาหอมอะไรพ่อแล้วอืมไปนี่อันนี้ด้วยอันนี้เนื้อวัวไปทะเลแต่ซื้อเนื้อวัวมากิน
เอาวันนี้มีปลา มีเมนูปลาด้วยเดี๋ยว
เช้าก็
เดี๋ยวมื้อ มื้อ มื้อนี้เตรียมไปแล้ว เดี๋ยวมื้อเย็นนะคะ จะมีเมนูปลาหมึกปิ้ง
เนื้อ
มีเนื้อ เนื้อวัว
ปลาหมึก มีกุ้ง
เดี๋ยวมันจะมีเมนูปลาด้วย
อ่ามีปลาราดพริก
อันนี้ปลาราดพริก นะคะ แล้วก็ไก่อันนี้นะ
จะปีกไก่จะปิ้งไหม
ปีกไก่ก็เอาให้เด็กๆสักนิดนึง
อ่ะ
อ่ะ มีหมู เนื้อหมูด้วยใช่ไหม จะกินกันหมดไหมเนี่ย
ไม่ไม่หมดเราก็เอาแช่ได้แต่แต่แต่พรุ่งนี้ถ้าเกิดเราฟิตของไม่หมดเลยมันจะไม่มีกินไง
แต่พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เอาเบาๆ
พรุ่งนี้เช้าเป็นข้าวต้มกุ้ง
ข้าวต้มกุ้ง เหมือนไปทะเลเลยปะ
เออแล้วมื้อกลางวันล่ะ
เออ อารมณ์เหมือนไปทะเลเลย
ไม่ของของมันก็ต้อง ต้องเตรียมไว้เลยเพราะว่าถ้าไม่งั้นเราอัดฟิตหรือว่าพรุ่งนี้เช้าจะตื่นตื่นมาละลายของ
คุณย่าบอกยำทำทะเล
ยำทะเล
ยำ
ยำทะเลเออใช่
อ่ะกลางวันยำ เพราะของที่ซื้อมากินกันไม่หมดทั้งสามวันอะเชื่อไหม
หมดเชื่อดิ
มันเยอะ
ยำทะเลกลางวันอะ
โอเค ตอนเช้าเป็นเป็น เมนู ข้าวต้มเบาๆ
กระต้ม
ตอนกลางวันก็เป็นยำโอเค
ยำทะเล
อย่าพึ่งยำโอเคเราโอเคแล้วเด็กกินอะไรเรามีเด็ก
ยำโอเค
ปลา
ด้วย
ยำโอเค
ปลาต้มยำก็ได้
เออเรามีเด็กด้วย ถ้าปลาต้มยำต้องฟีดไว้ไม่งั้นมันจะไม่สด
นั่นหน้าอะไรอย่างนั้นนะ
ไม่ใช่หมายถึงไงหนึ่งสองสาม
เป็นอะไรอีอ้วน
ห้าหกเจ็ดแปด
พอแล้วอย่าง
ของเยอะเกินไม่จะทำให้กิน
ฮะ
มีอยู่กันไม่กี่คนเองไม่ต้องเยอะ
แปดจะไม่กินเลยใช่ไหมปีกอ่ะคนโตอ่ะเออก็นับอยู่แปดปีก
กิน คนโตหมายถึงอ๋อเราเหรอนึกว่าลูกชายคนโตลูกชายคนโตก็จะหมดแล้ว
ใช่ เก้าอ่ะเก้าปีก
พี่แขกจะกินอะไร
ปีก แต่คน
เดี๋ยววันนี้นะคะให้พีเอฟเป็นคนทำคนเดียว
ไปมาเหมือนไปทะเลเลยของจัดแจงกิน
เนาะ เหมือนไปทะเลเลย เหมือนไปบ้านพักบ้าน
หมูอัดไว้เลยเพราะว่าหมูกินที่หลังได้
บ้านแบบ บ้านเช่าอย่างนี้เลยใช่ไหม
แต่ไอ้พวกปลาหมึกกุ้งเกิ้งอะไรอ่ะ
ปลาหมึกกุ้งกั้งอะไรวันนี้กันหมดอะ
เอากินวันนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวมันไม่สด ก็อัดไว้กินวัน
เดวเดวไปเที่ยวทะเลมาเหรอลูก
สองวันที่สาม เดี๋ยวจะไปเล่นน้ำทะเลแล้ว
เดวได้ feel ด้วยเนี่ย
ฮะ
เสียงมาเสียงมาลมลมฟิวฟิวฟิว
ใช่ ได้ไม่งั้นตู้เย็นมันเต็ม
เดวหิวหรือเปล่าเนี่ยเดวกินอะไรวะ
ไม่ได้มันพับได้ไง
เดวกลางวันยังไม่กินอะไรเลยอะเดวกินอะไรเนี่ย
เออ
ขนมปังดีจัง
ข้าวปลากินไหน ต้ม
เดว
ก็เอาไว้กินหลายๆวันด้วยไง จะได้ไม่ต้องออกไปบ่อยๆ
ตุนช่วงโควิด
ไม่ตีลมมันออกก่อนแล้วก็พับก็ เออ
เอาหนูก็เพิ่งนอนนนรถตื่นมากันไรลูก
เจี๊ยบซื้อกุ้งมา นี่คือถุงที่สามนะไม่ใช่ถุงนี้ถุงเดียวนะมีสามถุงนะถุงขนาดเนี้ยโอ้โห
ก็ถูกกว่าถูกกว่าไปซื้อที่ทะเลเนาะ
โห ใช่ไปทะเลแต่ไปซื้อกุ้ง กุ้งอะไรนะน้ำจืดกิน พอพอเยอะมาก
โอ้นี่ใส่ข้าวต้มกุ้งเยอะอยู่นะ
อะไรถุงหนึ่งมาแยกใส่ยำ เก็บอะไรลูก
เดี๋ยวเป็นไรคะลูก
ทำไมเดินไปเลย
เป็นไรครับ
เก็บเอายิงปืนยังไงแล้วยิงยิงโอ้ ยิงตายมาเลยยิง ยิงเลย โอ้โห
เสียงน่ารักจังเลยนี่จะให้ดูภาพบรรยากาศช่องฟิตที่แออัด เต็มไปด้วยของทะเลแล้วก็ของสดนะคะไว้เริ่มทำงานแล้วค่ะ เอาของมาซ่อนไว้ตรงนี้
แม่เอาแอบไปตรงนั้น
ทีนี้กำลังหารสดีให้ พีเอฟอยู่นะคะ ไปแล้วจะ
ไอ้ไว้ไม่ถ่ายครับ
ทำอะไรอยู่อ้วน
หมักของที่แบบว่าอยู่ชายหาดอะไรไม่มีลมพัดเลยวะทะเลบ้าบอ
ทะเลมีนี้ด้วยเหรอ
เฮ้ยเรา
ต้นคูณ
ต้นคูณเขามาปลูกไว้ต้อนรับคนสุโขทัยทะเล
อ๋อ
เออเราจองรีสอร์ทอย่างแพงเลย
จองรีสอร์ท
อืม
อันนี้หมัก
นี่ปลาเตรียมทอด ผึ่งผึ่งให้มันสะเด็ดน้ำมันจะได้ทอดไม่กระเด็นไง
เหรอ
เดี๋ยวก็ทอดได้แล้วนะ
อู้ อันนี้เนื้อ
ใช่
เฮ้ย
หมูก็หมูก็ไก่หมักด้วยกันเนาะ
นี่มีแมลงวันด้วยเหรอ
เพราะว่าถ้วยไม่พอ
เนื้อ เฮ้ยทำไมมันร้อนอย่างนี้เนาะ
เอ้าทะเลช่วงนี้พายุมันไม่เข้าไงก็เลยไม่มีแดดไม่มีลม <laughs> เที่ยวเสร็จกลับไปก้อนนี้ก็ลดน้ำหนักกับสภาพเดิมได้แล้ว เออช่วงนี้
ว่าสั้นว่าสั้น
ช่วงนี้ปล่อยเนื้อปล่อยตัวไงเที่ยวเยอะไปหน่อย
อย่างนั้นเลยใช่
ใช่
นี่ วิธีการหมัก
ไม่มีอะไรเลย
ของคุณสา ไม่มีอะไรเลยหมายถึง
มีแค่เกลือ กับน้ำปลา ที่เราซื้อมา
นี่
กลัวกินของทะเลไม่พอ
อันนี้เราตามมาดู กลัวของทะเลจะไม่พอ
แล้วมีกุ้งทั้งสองถุงไง
ดูแล้ว
ถ้าไม่ไม่พอก็เอากุ้ง
ดูแล้วไม่น่าจะพอ
ไม่พอก็เอากุ้งออกไปสองถุงเลยแล้วก็ถ้าไม่พอก็เอาที่ฟรีซไว้มันยังไม่ทันแข็งหรอก
นี่ อันนี้ ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก ปิ้งแล้วมันก็หดอีก
อยากปิ้งแห้งสิ
นะเจ๊
เราก็เอาแค่พอ
นี่
สะดุ้งไฟ
อันนี้เป็นคางปลาหมึกนะคะ
ใช่พออยากกินกึบกึบ
สรุปเต็งกินหมดเลย
ถูกต้องเขาคนกินเนี่ย
อืม
ป้าบอกว่าไม่เยอะไม่เยอะถ้ากินไม่หมดน่าจะโดน ของอะ
อืมไม่สวยเลยวะ
อะไรอะ
ตอนนี้เริ่มน่ากินแล้วนะคะ อันนี้ฝีมือใคร
ไม่รู้อะ <laughs> ถ้าถ้าออกมาน่ากินอร่อยจะเป็นฝีมือเขาแต่ถ้าเกิดออกมาแล้วไม่น่ากินไม่อร่อยก็เป็นฝีมือตัวเองทำ โอเคปะ
ไหม
อืมมาเลย ปลาอันนี้เขาเรียกอะไร
ปลาสามรส
ปลาสามรสมีรสเปรี้ยวแล้วก็เปรี้ยวแล้วก็เปรี้ยว
ดูหน้าตาซะก่อน
อื ม กินได้นี่โอ้โห
นี่เสร็จแล
เสร็จ้แล้วกินได้เลยหนึ่งอย่าง
ว ถ่ายรูปไปด้วย
กินอันนี้รองท้องเดี๋ยวเราก็จะไปปิ้งย่างแล้ว อันนี้เรียกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อยที่พักของเราเลยนั่นเพราะว่าเราไปเที่ยวทะเลหรือเปล่า นี่ครับ เราเที่ยวอยู่บ้านเราเองนะฮะ ธรรมชาติก็โอเคนะครับผมนี่สวยสดงดงามตอนนี้กำลังก่อไฟอยู่เนาะ ไฟกำลังก็ติดแล้วมันติดแล้วแหละไม่ใช่ว่ากำลัง รอให้เขาติดไฟดีๆหน่อยเดี๋ยวเราก็จะเริ่มบรรเลงเพลงย่างกันแล้วนะครับผมวันนี้ลงเตาแล้วนะครับทุกๆคนโอ้โหไซส์ตัวใหญ่มากนะครับผมไม่ใช่ตัวเล็กๆนะเนี่ย นะฮะสองนิ้วนี่ปิดไม่มิดเลยนะครับนี่โหยถึงไม่ใช่ชาย ไม่ใช่ชายทะเลนะแต่ก็มีเขาอยู่หน้าบ้านนะครับโอ้ยรู้สึกว่ากุ้งจะเริ่มเปลี่ยนสีนี่ เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแดงเริ่มแดงว้า มันจะไหม้นะสิไฟมันแรงไปหรือเปล่านะ ไฟน่าจะแรงไป นี่เตาแรกไม่เป็นไรเตาแรกไม่เป็นไรเราทดลองเราทดลองเราทดลองไฟแล้ว <laughs> ลองไฟยังไม่มีใครออกมานะครับตอนนี้ เอ่อ พี่เอฟออกมา ปิ้งคนเดียว เดี๋ยวเด็กๆก็คงจะตามออกมานะครับ กับพี่เจี๊ยบเนาะ แล้วคุณย่านะฮะ อันนี้มันลองเตาดูก่อน ไหน
อืมนี่ เดี๋ยวนี่ อืม
มันทำไมน้ำจิ้มมันไม่
จับ
อืม
ติดอ่ะ
จะรู้คนทำไหม
ต้องใส่
อือเป็นไง
สุดยอด
อร่อย
หวาน
หวาน
กุ้งหวานหวานกุ้งอร่อย
อือ
อืม
หวานมาก
หวานมาก ตัวใหญ่มาก
โอ้โหพี่ไทยพี่ไทยพี่ไทย
โอ้โห พี่ชายกิน อือ
โอ
อือ้
อยาก
น้องเดวกินยังอะ
เดี๋ยวกินแล้วเต็มปากเลย
บรรยากาศกำลัง
เออกำลังสบายเลยบรรยากาศ
โอเคเลยอ่ะ
สวยจริง
เหมือน
แม่ต้นคูณนี้ก็สวย
เนาะเหมือนที่ทะเลเลยเนาะแต่
เออ
แบบขาดคลื่นแบบซึมซึมซึมนิดเดียวแค่นั้นเอง
โอ้โห
อะไร ไอ้คนนั้นคือ
เอาเอาซ่อม
เฮ้ย
ยัดร่องร่วงไปแล้ว
หมดเลย
สิ่งได้ล้างบ้างอ่ะ
มีเออวันนี้ไม่มีหรอกกุ้งแม่น้ำที่บิ๊กซีก็ดูแล้วมีแค่
มีตัวแค่เนี้ย
ฟัวนี่แค่วันแรกนะครับผม เพิ่งลงแค่กุ้งเองยังไม่ปลาหมึก กับ
น้องโต๊ะ
เนื้อยังไม่ลงเลย <laughs> ขมักอะไรเอาเอา โมเดลเริ่มมาแล้วจะออกข้างนอกแล้วโมเดลอ่ะ อืมอร่อยกันจริงจัง ตุยตุยกันเลยนะ
อร่อยจริงๆ
จะมาลองหน่อย จิ้มอันนี้ก็โอเคนะ
อืมคนละอันนั้นออกหวานหวานนิดๆอันนี้ออก
นะ
<laughs>
บรรยากาศแบบยอดจริง จะไปไหนได้ บ้านเราเนี่ยบาย
ทำไม
เดี๋ยวซื้อทะเลมาไว้สัก
ซื้อยกทะเลมาไว้ที่บ้านเนี้ย
ย่ากะนะเนี่ยย่ากะนะนั่งเล่นนี้แล้วเอาสระน้ำตั้ง
โอ้โห นี่ นี่น้ำเหนือน้ำเหนืออันนี้ใส่น้ำมะขามนะคะทุกคน
เห็นไหมเขา
เล่น
สูตรเขาหนีน้ำเหนือเขาคนบอก
นี่ใส่น้ำมะขามใส่มะนาวนิดนึง
เอาสระตั้งตรงนี้เลยแล้วก็เล่นน้ำกันแล้วกินปิ้งย่างตรงเนี้ย
ใส่น้ำตาล อันนี้จิ้มซีฟู้ดแต่วันนี้ใส่ไปนิดนึงค่ะ
พรุ่งนี้ต้องจัดแต่วันเลย วันนี้เราเริ่มเย็นไปหน่อย
เล่นน้ำนู่นแล้วก็ลงมา
ไม่ปกติมันก็ประมาณนี้แหละแต่วันนี้อากาศนี่ไงฝนมันเพิ่งตกนี่ไง
เลย
บรรยากาศ
นี่
มืดเร็ว
ดีดีบ้านเราไม่ต้องไปไหน
มันก็เลยมืดๆนะ
มันต้องมีไฟมองเริ่มจะมองหายไม่เห็น
โซลาร์เซลล์ที่สาม น่ะมันเป็นดอกเหมือนดอกคูณสวยอย่างนั้น
นี่ตอนนี้เด็กกำลัง
ต้นนี้ก็สวยน่ะ
ก็มันมี อันนี้ต้นคูณข้างบ้านนะคะทุกคนนี่นี่นี่
นี่นี่นี่ นี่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 
เป็นต้นเดี๋ยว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 ชี้มองไม่เห็นโอ้ต้นคูณข้างบ้าน ต้นนี้ต้นนี้ไม่มีหนอน ขอบอก ต้นนู้น นู้นตอนแรกมันมีดอกแต่ตอนนี้ไม่เหลือ หนอนกินหมดใช่ไหม
อืม
ทำไม นั่งเก๊กรอ
กินแล้ว โอ้ใครจะดูบรรยากาศก็ดูไปเถอะ
อย่างสวย
อืม
ดอกทองคำอ่ะ
อืม ไม่ลองจิ้มน้ำจิ้มอ่ะ
ทำไมอ่ะ
กุ้งหวานมาก
ทำไมครับ เดี๋ยวช่วยไปไหนครับ ไปแล้ว นะคะ
กล้อง
กล้อง
จ้องจ้องจ้อง
แม่ถ่ายเดวอยู่เดวจะไปไหนคะ หืม ไปไหนครับ
จะชวนมาเดินเล่นไหนนะแม่เขาไปไม่ได้หรอก
ตอนนี้เด็กๆอยากไปเล่นทรายนะคะทุกคนคะ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นเห็นน้องโมเดลไหมคะ
อืม
อ่า อยากให้เห็นตัวเองไปละไปละไปละ เดี๋ยวไปไหนแล้วครับ แกะยาก
แกะ เปลือกมันติดกันตัวกินทั้งเปลือกเลยทั้งนั้นนะ
ไม่ได้ มันจะมืดแล้วเนี่ย
อืมโอ้ย
ที่มัน ยังไง
สบายเนาะ โอ้โอ้โหเด็กรักธรรมชาติ
ลูกใครไม่รู้เนี่ย
เอ้า
ฉีดฉีดฉีด ฉีดยังไงลืมไปแล้วนะ ไหน
โมเดลทำอะไรครับ เดี๋ยว
ต้นไม้เดี๋ยวบอก
เดี๋ยวทำอะไร ไม่ฟังเสียงแล้ว
โอ้
โอ้ย
ว่าเออถ่ายอะไรนักหนาเนี่ย
<laughs> ดูคนอื่นเขา เดินเล่นกับลูกมันก็ได้ เข้าปากตลอดแก
ทำไม ตอนนี้เราอยู่ทะเล
ไปทะเลเลยครับ
ชายทะเล เราอยู่ทะเลกันเลยเราอยู่ทะเล
เดี๋ยวนี่
เฮ้
เดี๋ยวมาอยู่ตรงแม่ดิเดี๋ยวเที่ยวทะเลตรงแม่
โอ้เสียงคลื่นกระสอดเลย
เดี๋ยวมาอยู่ตรงแม่นี่เย้ เล่นทะเลกันเย้
โหเดี๋ยวแพนเดี๋ยวแพนกล้องหาทะเลก่อนนะเดี๋ยวถ่ายเพื่อนๆดูก่อนว่าเราอยู่ริมทะเล
เดี๋ยวที่มีอ่างน้ำแทนที่ทำอ่างน้ำ เดี๋ยวเล่นน้ำทะเล เย้เดี๋ยวมาเล่นทะเลนี่
ตอนนี้เด็กๆวิ่งเล่นกันแล้วครับ หลังจากที่เราไปเดินเล่นที่ชายหาดมาเมื่อสักครู่นะฮะตอนนี้เราก็กลับขึ้นมาเล่นข้างบนเลย <laughs> เออ นี่เที่ยวหน้าบ้านก็สนุกได้
โอ้ยอย่าดึงผมไม่ดิ
ไงไงไงไปเร็วไปเร็วไปไหนไปบนแล้วเกาะอยู่ตะขาแม่ลูก น้ามาแล้ว ไม่หนีไม่พ้นไม่รู้จะหนีไปไหนอ่ะ แย่เลย
หนี หนี
หนี
หนีไปไหนเนาะหนีดิ
หนีสิ เอา <laughs> ไปไหนนะนะไม่เห็นไปไหนเลยลูก โอ้คนหนีอะไรมีเสียงก่อนเลยแล้ว เจอ <laughs> ไม่รู้จะไปไหนเออหาแม่แกโอ้ยขี้โกงนี่หว่า
ตาย ตาย
ก็ตั้งหลัก <laughs> ตั้งหลักเลยดิหาแม่ นะยังไม่มาเลย เอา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 ทำไงนะ ยอม เออ ยอม ยอม
อาจอยตรง เฮ้ย
แดงเอ้ยวิวกำลังได้เลยนะเออ
เอ้ย
เฮ้ยทำไมหน้าเหลืองวะ
ติดไว้ดำเลยหน้าไหม้
ฮะ หน้าเหลืองหนึ่งหนึ่ง
ก็ไฟมันเหลืองเนี่ย
อ๋อ ไฟข้างหน้าบ้านมันเหลือง
เดี๋ยวเดี๋ยวกินนมจิ้มอีกป่ะ
เอ อ เนี่ยดำเลยวะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวกินจิ้มป่ะ จิ้มนมอีกป่ะ เดี๋ยวจิ้มนมอีกป่ะ
อ่ะ
ไม่ลง
เอาลองเนื้อใหม่ ลองเนื้อใหม่
ลองเนื้อไหม
เมื่อกี้เกิดการผิดพลาดเล็กน้อย ไม่เป็นไร
พี่ไม่ลงแล้วพี่
ให้อภัย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหั่นปลาหมึก
เหนื่อย
อันนี้อะไร
แป๊บ
อันนี้คางปลาหมึก
ไม
นี่คางปลาห่มึกเราอยากกินกรุบๆไหนนี่ลอง
พี่เหนื่อยแล้ว
เดี๋ยว
เนื้อหน่อย
เอาลองเนื้อมามา
เพราะว่าเนื้ออร่อย
มาทุกคนมาลองเนื้อด้วยกันนะคะ
เอออิ่มพอดี
มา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  พี่แทนมาลองเนื้อ
เฮ้ยเนื้อนุ่ม เนื้อนุ่มอร่อย
พ่อบอกเนื้อนุ่ม
จิ้มยำเหมือน
พี่แทนมาลอง
อร่อย
ไหน เนื้อนุ่มไหม
พี่ต้องจิ้มไหม กินแบบไม่ต้องจิ้มเหรอ น้ำกินแบบไม่จิ้มเลย
อ่ะ
เนื้ออ่ะเดี๋ยวลอง
อร่อย
เดี๋ยวลองเนื้อสิ
อร่อยนุ่ม
โอ้โห
เอ๊ะ
เดี๋ยวก็กินได้อร่อยไหมลูกอร่อยไหม
เดี๋ยวอร่อยไหมครับ
นะ
อ่ะแม่ลองแม่ลอง
อือ
ไหน
อร่อยเนื้อนุ่ม
อร่อยเหรอ
อร่อยอร่อยอร่อย
ไม่เหนียว
อืมจิ้มอันนี้ก็หวานอ่ะ
เหรอ
อ๋อ อันนี้หวาน น้ำจิ้มหวาน
น้ำจิ้มมันเป็นน้ำจิ้มไก่มะขาม
อ่ะ ต่อไปปลาหมึก อยู่บ้านก็
อยู่บ้านก็จุกได้
สุกเออ เออ
อืมปลาหมึกปลาหมึก
ช่วงนี้ไม่ต้องไปทะเล อือหือ
อืมอร่อยปลาหมึกอะ แล้วก็
เดี๋ยวต้องปิ้งอันนี้ต่อเนาะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวต้อง เอ่อ จะลาทุกคนไปแล้วนะคะ
หมดแล้ว
เพราะว่าใช่บรรยากาศมืดแล้วตอนนี้นี่เดี๋ยวถ่ายดู
ให้ดูเลย
มืดแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยุงจะมานะคะ เพราะว่าเมื่อตะกี้ฝนตก
ใช่บ้านเราฝนตกเนี่ยยุงจะชุม
นี่ นี่ให้ดูเด็กๆอ่าอ่าเดี๋ยวนี้ขอขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี หน้า
เดี๋ยวมาลาก่อนแล้วเดี๋ยวมาลาก่อน
ของการเที่ยวทะเลอยู่ที่บ้านนะคะทุกคน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำข้าวต้มตอนเช้ากินกัน
วันนี้
พรุ่งนี้ข้าวต้มกุ้งตอนเช้าอย่าลืมดูนะ
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ไปแล้วบ๊ายบา ย
แล้วไม่เห็น
เฮ
นี่เดี๋ยวบ่ายใหญ่แล้ว
เดียว
้
เดี๋ยวบ่ายนี่บ่ายกล้องเร็ว
นี่ฮัลโหลเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวมุดหันมองแม่มองแม่มอง
นี่บา ย
นี่บ๊ายบายตรงแม่นี่เร็ว บ๊ายบายครับ เย้
นี่นี่อ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บา ย